สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยการสรุปผลการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ก็เรียกได้ว่าซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเลยนะครับ หลังเมื่อคืนลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะซิตี้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ นอกจากนั้นแล้วเกมเมื่อคืนนะครับยังถือเป็นครั้งที่สองในรอบ สิบห้า ปีเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกมาเอาชนะซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมในรายการพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เกมเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลก็ลงเล่นด้วยแผน สี่ สี่ สอง นะครับสลับกับแผน สี่ สอง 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 นะครับแม้ในหน้ากระดาษจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ตามนะครับโดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมลิเวอร์พูลก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยเทนต์อาร์โนโคลาเต้ฟานไดและโรเบอร์สันนะครับส่วนกองกลางประกอบไปด้วยซาร่ากาเฟนแบร์แม็กอลิสเตอร์และดีอาร์ส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยโซบอสไลและเคอร์ติสโจนนะครับภาพรวมครึ่งแรกนั้นนะครับต้องชื่นชมนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะครับว่าเล่นเกมรุกได้เฉียบคมนะครับและเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นมากนะครับจนสามารถขึ้นนำแมนซิตี้ได้ถึงสองประตูตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับเวลาเล่นเกมรุกนะครับซิตี้ก็จะให้ดิโก้ลูอิสหุบเข้ามาเล่นในพื้นที่ตรงกลางนะครับโดยให้เดอะบอยขยับออกไปยืนริมเส้นทางด้านขวาคอยออกบอลนะครับโดยซิตี้เน้นเล่นเกมรุกด้วยการเจาะพื้นที่ริมเส้นด้านขวาและด้านซ้ายของลิเวอร์พูลเป็นหลักนะครับส่วนเวลาเล่นเกมรับนะครับซิตี้ก็จะ pressing สูงตั้งแต่แดนบนเลยนะครับโดยใช้ผู้เล่นมากกว่าครึ่งทีมเข้ามากดดันลิเวอร์พูลไม่ให้บิวอัพสร้างเกมรุกจากแดนหลังขึ้นมาแดนบนง่ายๆนะครับช่วงครึ่งแรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสครองบอลมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยมีโอกาสยิงประตูมากถึง แปด ครั้งนะครับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสทำประตูเป็นประตูได้เลยสักครั้งนะครับเพราะนักเตะลิเวอร์พูลเล่นเกมรับได้ดีและมีสมาธิมากๆนะครับลิเวอร์พูลเล่นเกมรับด้วยวิธีการยืนคุมโซน mid block กลางสนามสลับกับ low block นะครับโดยปล่อยให้ซิตี้ครองบอลเล่นกันไปเลยนะครับชอบครองบอลนักนะครับก็ให้ซิตี้ครองบอลให้หนำใจซะนะครับพอถึงนาทีที่สิบสี่นะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของซาร่าเรียกได้ว่านะครับในที่สุดนะครับลูกสูตรเตะมุมของลิเวอร์พูลก็ประสบความสำเร็จอีกครั้งสักทีนะครับหลังก่อนหน้านี้สูตรเตะมุมนะครับเคยใช้ได้ผลในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเอซีมิลานในแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสมาแล้วนะครับ ประตูนี้นะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเลยนะครับที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากนะครับระหว่างเล่นลูกสูตรนี้แถมลิเวอร์พูลยังโชคดีนะครับที่บอลที่ซาลาห์ยิงไปฉลับนะครับผู้เล่นซิตี้เข้าประตูอีกด้วยนะครับหลังจากโดนลิเวอร์พูลยิงประตูขึ้นนำนะครับซิตี้ก็โหมบุกอย่างหนักแต่ก็ยังไม่สามารถเจาะเกมรับแบบ mid block กลางสนามและ low block ที่เหนียวแน่นของทีมลิเวอร์พูลได้พอถึงนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของโซบอสไลก็เรียกได้ว่าประตูนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับเทรนต์อาร์โนและซาลาห์ด้วยเช่นกันนะครับที่เล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจนะครับไหวพริบดีและตัดสินใจกันได้ดีมากๆนะครับส่วนโซบอสไลก็ยิงได้ดีเช่นกันนะครับหมดครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลจึงบุกมาขึ้นนำซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับทั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูแค่สามครั้งเท่านั้นเกมรุกและเกมรับของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ส่วนภาพรวมครึ่งหลังนั้นนะครับก็คล้ายกันกับครึ่งแรกนะครับแมนซิตี้ครองบอลได้มากกว่าและมีโอกาสทำประตูมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับแต่ไม่สามารถเจาะเกมรับแบบ mid block กลางสนามและ low block ที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลได้ส่วนลิเวอร์พูลนะครับช่วงครึ่งหลังก็เล่นเกมรุกคล้ายกันกับครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลค่อยๆส่งบอลไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบแต่จะเล่นเร็วก็ต่อเมื่อเห็นว่ามีช่องว่างที่สามารถเล่นงานทีมซิตี้ได้โดยครึ่งหลังลิเวอร์พูลนะครับสามารถสร้างโอกาสทำประตูเพิ่มได้ถึงห้าครั้งนะครับซึ่งมีหลายจังหวะเลยนะครับที่ลิเวอร์พูลควรได้ประตูที่สามนะครับทั้งจังหวะที่โจนยิงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินจับล้ำหน้าโซบอสไลและจังหวะที่โซบอสไลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยเท้าขวาแต่ไปติดผู้เล่นซิตี้นะครับพอถึงที่นาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับชล็อตก็แก้เกมด้วยการส่งเอนโดและซิมิการ์ลงมาเล่นแทนโรเบอร์สันและเคอร์ติสโจนที่เริ่มอ่อนแรงนะครับการส่งเอนโดลงมานั้นนะครับถือเป็นการส่งข้อความแบบอ้อมๆนะครับให้ทุกคนได้รู้กันว่าชล็อตพอใจกับสกอร์สองประตูศูนย์แล้วนะครับจึงส่งเอนโดลงมาปิดเกมนะครับ พอเอนโดลงมานะครับแม้วิธีการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลจะเหมือนเดิมนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตำแหน่งการยืนเกมรับเป็น ห้าห้าศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลแพ็กเกมรับเต็มพิกัดเลยนะครับเพื่อให้ซิตี้ยิงประตูไม่ได้นะครับโดยบางช่วงเวลาเอนโดก็จะลงไปเล่นในพื้นที่กองหลังบางช่วงเวลาเอนโดก็จะขึ้นไปเล่นในพื้นที่กองกลางนะครับแม้ซิตี้จะพยายามนะครับแก้เกมด้วยการส่งกูโดกันโควาซิชและลูเบนดิอาร์ลงมานะครับแต่ก็ยังคงทำประตูทีมลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ดีนะครับเกมเมื่อคืนนักเตะซิตี้ดูจะหมกมุ่นกับการเลี้ยงบอลและส่งบอลเป็นพิเศษมากเกินไปนะครับแม้ว่าจะตามหลังลิเวอร์พูลถึงสองประตูก็ตามนะครับหมดเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลจึงบุกมาเอาชนะซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเกมเมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมองว่านักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับเกมรับกลับมาเหนียวแน่นนะครับเกมรุกได้ลุ้นประตูตลอดนะครับซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับชล็อตและทีมงานด้วยเช่นกันที่ทำการบ้านมาดี มากๆนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนะครับทีมซิตี้ก็โชคร้ายจริงๆนะครับที่ไม่สามารถใช้ฮาลันในเกมเมื่อคืนได้ผมมองว่าถ้าฮาลันได้ลงเล่นเกมเมื่อคืนนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาคงเล่นเกมรุกด้วยการใช้บอลโด่งใส่ทีมลิเวอร์พูลมากกว่านี้นะครับโดยให้ฮาลันคอยพักบอลและดึงตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลเพื่อเปิดช่องว่างในการยิงประตูนะครับเพราะช่วงหลังลิเวอร์พูลดูจะมีปัญหากับการรับมือกับบอลโด่งและลูกเซตพีซนะครับผลการแข่งขันที่จบลงนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับโดยมีคะแนนนำหน้าทีมอาร์เซนอลที่อยู่อันดับสองถึงสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะลงแข่งมากกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งเกมก็ตามนะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับทีมลิเวอร์พูลก็จะได้กลับไปเล่นที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้งนะครับโดยจะลงแข่งกับทีมนิวคาสเซิลในช่วงคืนวันพุธนะครับที่จะถึงนี้เวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับผมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังสถิติที่น่าสนใจหลังจบเกมกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับซีซั่นนี้ซาลาห์มีส่วนร่วมกับการทำประตูของทีมลิเวอร์พูลทั้งหมด ห้าสิบ ประตูแล้วนะครับโดยยิงเอง สามสิบ ประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อนอีก ยี่สิบ ประตูนะครับเรื่องที่สองนะครับซาลาห์ยิงประตูในเกมที่ลงแข่งในช่วงวันอาทิตย์ถึง สิบเอ็ด เกมติดต่อกันแล้วนะครับทำให้ซาลาห์เป็นนักเตะที่ยิงประตูได้ติดต่อกันช่วงวันอาทิตย์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับ เรื่องที่สามนะครับแมนซิตี้ตามหลังลิเวอร์พูลถึง ยี่สิบ คะแนนนะครับถือเป็นการตามหลังจ่าฝูงมากที่สุดของแมนซิตี้นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งในตอนนั้นเป็นครั้งล่าสุดที่แมนซิตี้ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับเรื่องที่สี่นะครับซาลาห์เป็นนักเตะที่ยิงประตูทีมซิตี้ได้มากที่สุดนะครับโดยยิงไปทั้งหมด เก้า ประตูและทำไป หก แอสซิสต์นะครับเรื่องที่ห้านะครับซาลาห์เป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ได้ทั้งสองเกมที่เจอกับแชมป์เก่าในหนึ่งซีซั่นเรื่องที่หกนะครับเกมเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลครองบอลได้เพียงแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทำให้สถิติการครองบอลนี้เป็นสถิติการครองบอลที่น้อยที่สุดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสาม ถึง สองพันสี่ นะครับและเรื่องที่เจ็ดนะครับประตูที่ซาลาห์ยิงได้ในเกมเมื่อคืนส่งผลให้ซาลาห์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามของดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับโดยยิงไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูนะครับเท่ากันกับกอร์ดอนฮอดสันนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นสถิติที่น่าประทับใจหลังจบเกมนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ของซาลาห์และโซบอสไลหลังจบเกมกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับซาลาห์เปิดเผยว่ามันน่าเหลือเชื่อมากที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกมาเอาชนะซิตี้ได้ถึงสนามเอติฮัดสเตเดียมเพราะการมาแข่งที่เอติฮัดถือเป็นเกมที่ยากเสมอส่วนแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยซิตี้สามารถครองบอลคุมเกมได้ตลอดทั้งเกมเขาจึงดีใจมากที่ลิเวอร์พูลสามารถบุกมาเอาชนะซิตี้ได้ เรื่องที่สองนะครับซาลาห์ยืนยันว่าชัยชนะที่ได้จากเกมเมื่อคืนนะครับเป็นชัยชนะที่พิเศษมากโดยเฉพาะตอนนี้ที่ทีมลิเวอร์พูลกำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันน่าเหลือเชื่อมากจริงๆเพราะซิตี้เคยได้แชมป์ลีกถึงสี่สมัยติดต่อกันเขาจึงหวังว่าช่วงเวลาที่เหลือในซีซั่นนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะเยือกเย็นและนิ่งไว้นะครับเล่นตามเกมของตัวเองและพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทีละเกมที่ลงแข่งนะครับแม้บางครั้งอาจอาจต้องเจอกับความกดดันช่วงท้ายเกมก็ตาม เรื่องที่สามนะครับซาลาห์เปิดเผยว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เขาเล่นบอลได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวแล้วเขาชอบซีซั่นแรกที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดแม้บางคนอาจชอบผลงานของเขาในตอนนี้มากกว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุดในเวลานี้ก็คือลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของตารางทุกเกมที่ลงแข่งเขาทำเต็มที่เสมอเพื่อทีมและพร้อมช่วยเหลือนักเตะรุ่นน้องภายในทีมไปด้วยในเวลาเดียวกันเรื่องที่สี่นะครับซาลาห์เปิดเผยว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่แชมป์เดียวเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลต้องการในซีซั่นนี้เขาและเพื่อนร่วมทีมก็ต้องการแชมป์รายการอื่นๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเขาและเพื่อนร่วมทีมจึงต้องเล่นกันให้ดีที่สุดและพยายามกันอย่างเต็มที่และถึงค่อยมารอดูกันอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลจะได้กี่แชมป์หลังซีซั่นนี้จบลงนะครับ เรื่องที่ห้านะครับโซบอสไลเปิดเผยว่าเกมเมื่อคืนเขาและเคอร์ติสโจนเล่นในบทบาทนักเตะหมายเลขสิบ สองคนนะครับ double ten บริเวณพื้นที่แดนบนนะครับแมนซิตี้จะครองบอลเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็สามารถเก็บผลลัพธ์อย่างที่ต้องการได้เขาและเพื่อนร่วมทีมจึงดีใจมากๆนะครับที่เก็บสามแต้มกลับแอนฟิลด์ได้เรื่องที่หกนะครับโซโบนะครับเปิดเผยว่าเกมเมื่อคืนเขาและเพื่อนร่วมทีมพยายามเล่นเกมรับบริเวณหน้าปากประตูระยะสามสิบหลาด้วยความอดทนและทุ่มเทกันเป็นอย่างมากนะครับการเล่นเกมรับเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่วางเอาไว้บางครั้งทีมคุณก็ไม่ได้ครองบอลตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอกับทีมแมนซิตี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ยังคงดีใจอยู่ดีที่ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้แม้จะเล่นเกมรับมากกว่าเดิมก็ตามเรื่องที่เจ็ดนะครับโซโบออกมาพูดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าพวกเรานะครับยังคงต้องสู้กันต่อไปเกมในวันพุธนี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลจะเป็นเกมที่ยากลำบากอีกหนึ่งเกมแม้ในลีกจะเหลือแค่สิบเอ็ดเกมเท่านั้นให้ลงแข่งแต่ก็ยังมีเกมอีกมากมายรอลิเวอร์พูลอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเขาและเพื่อนร่วมทีมจึงต้องนิ่งไว้และสู้กันต่อไปทีละเกมเขาหวังว่าท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของซาลาห์และโซบอสไลนะครับ และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่อ ชล็อตกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับชล็อตเปิดเผยว่าการบุกมาชนะแมนซิตี้ได้ถึงสนามเอติฮัดสเตเดียมได้นะครับถือเป็นชัยชนะที่สำคัญเสมอไม่ว่าทีมคุณจะอยู่ในอันดับไหนของตารางคะแนนก็ตามการมาเล่นเป็นทีมเยือนจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณจะครองบอลได้มากกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เขาและลูกทีมรู้ตัวเป็นอย่างดีก่อนเกมอยู่แล้วว่าเกมเมื่อคืนนักเตะลิเวอร์พูลต้องเล่นเกมรับกันให้ดีมากๆและนั่นเป็นสิ่งที่ลูกทีมของเขาทำได้ดีก่อนชนะซิตี้ในท้ายที่สุดส่วนเรื่องที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงเชียร์ว่าทีมลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์ลีกนั้นเขาคิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทำแบบนี้มานานแล้วแต่เขาและลูกทีมก็ยังคงรู้ตัวเป็นอย่างดีว่าต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อชนะให้ได้ทุกเกม เรื่องที่สองนะครับชล็อตยืนยันว่าเกมทุกเกมในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามนะครับเป็นเกมที่ยากเสมอ ถ้าเป็นลีกประเทศอื่นเขาคงรู้สึกสบายใจกับตำแหน่งจ่าฝูงของลีกที่ลิเวอร์พูลอยู่ในตอนนี้ แต่ที่นี่คืออังกฤษทุกเกมจึงยากเสมอ และมีความท้าทาย แม้แต่ทีมพีมัสก็ยังสามารถเล่นงานลิเวอร์พูลได้ เรื่องที่สามนะครับชล็อตยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเหมือนกันว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จะได้ <coughs> จะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับสิ่งที่เขาพอรู้มาบ้างก่อนซีซั่นนี้จะเริ่มขึ้นก็คือผู้คนไม่คิดว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จะเป็นทีมลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ และก็คงไม่คาดคิดมาก่อนเช่นกันว่าแมนซิตี้ขอโทษนะครับ และก็คงไม่คาดคิดมาก่อนเช่นกันนะครับว่าแมนซิตี้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงในเวลานี้ อย่างไรก็ตามแม้ที่ผ่านมาซิตี้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะปัญหานักเตะบาดเจ็บภายในทีมนะครับแต่เกมเมื่อคืนชล็อตก็มองว่าทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วว่าซิตี้เป็นทีมที่ดีแค่ไหนและเป็นทีมคู่แข่งที่เล่นด้วยยากมากๆเรื่องที่สี่นะครับชล็อตยืนยันอีกครั้งว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีนักเตะที่มีคุณภาพมากมายหลายคนนะครับภายในทีมนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์และช่วงตลาดนักเตะมกราคมที่ผ่านมาเขาถึงไม่ซื้อนักเตะเพิ่มยกเว้นแค่เคียซ่าเท่านั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสิ่งที่เขาอยากรู้หลังจากนี้ก็คือทีมลิเวอร์พูลชุดนี้จะยังสามารถเล่นกันได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่หากต้องลุ้นทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลาเดียวกันนะครับเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงถือเป็นเกมที่ยากลำบากมากเรื่องที่ห้านะครับชล็อตชื่นชมแอรอน บิ๊กโค้ชผู้ทำหน้าที่คิดลูกสูตรเตะมุมให้กับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ว่าที่ผ่านมาแอรอน บิ๊กทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆมีหลายครั้งเลยก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลเกือบทำประตูจากลูกสูตรเตะมุมได้ประตูที่ซาลาห์ยิงได้จากลูกสูตรเตะมุมจึงสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมลิเวอร์พูลอย่างมากเป็นอย่างมากนะครับเพราะช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ครองบอลคุมเกมเลยดังนั้นการเล่นลูกตั้งเตะจึงมีความสำคัญมากเขาจึงหวังว่าลิเวอร์พูลจะทำประตูได้จากลูกสูตรเตะมุมได้มากกว่านี้ในช่วง สิบเอ็ด เกมพรีเมียร์ลีกที่เหลือเรื่องที่หกนะครับชล็อตพูดถึงซาลาห์นะครับว่าสถิติตัวเลขนะครับที่ซาลาห์ได้ทำไว้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับได้สะท้อนให้เห็นแล้วว่าซาลาห์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนแม้เกมเมื่อคืนซาลาห์จะไม่ได้มีพื้นที่ในการเล่นมากนักก็ตามแต่ซาลาห์ก็สามารถคุกคามทีมแมนซิตี้ได้เสมอนะครับซาลาห์เป็นนักเตะที่มีคุณภาพและยังสามารถเล่นเกมรับได้ดีอีกด้วยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกนะครับและเรื่องที่เจ็ดนะครับชล็อตเปิดเผยว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับต่างอยากได้แชมป์และประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้แม้จะรู้กันดีนะครับว่าเป็นเรื่องที่ยากก็ตามพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีคู่แข่งที่สูสีหลายทีมดังนั้นที่ผ่านมานะครับลูกทีมของเขาทุกคนจึงทำงานกันหนักมากเพื่อมาถึงจุดนี้เขาจึงหวังว่าลูกทีมของเขาทุกคนจะตั้งใจทำงานต่อไป ในช่วง สาม เดือนข้างหน้า แล้วถึงมาดูกันอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับหากถูกใจก็เหมือนเช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนรวมถึงคอมเมนต์นะครับ นอกจากนั้นแล้วเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกนะครับยังสามารถ support ผ่านทางระบบ Super Thanks และระบบสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ วันนี้ผมก็มีอาการไม่สบายนะครับ หากพูดไม่ชัดเจนนะพูดผิดมากกว่าเดิมก็ขอโทษด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ